สี่ประตูออโต้ต้องคันนี้เลย REVO ตัว E plus นะครับ สวยๆ ใสๆ สีขาวมุกแบบนี้ สภาพแบบนี้หายากนะ รีบเข้ามาจองกันครับ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้อง สี่ ประตูมาแล้วจ้านะ ช่วงหลังเนี่ยลูกค้าเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะบอก สี่ ประตูเนี่ยรีวิวหน่อย จริงๆมีเยอะนะเนี่ยให้ดูก่อนเลยก็ได้เนี่ยเต็มเลย <laughs> ผมรีวิวรถเก๋งเยอะไปหน่อยช่วงนี้พอดีรถเก๋งเข้าเยอะนะรถเก๋งรถ เอ็ม พี วี เยอะแต่ว่ารถ สี่ ประตูยังมีเข้ามาเหมือนเดิมนะวันนี้ ใสๆสวยๆเลยนะขาวมุกแบบนี้เลยนะครับ Hilux Revo ตัวขายดีอันดับหนึ่งของ Exclusive Motor เรามาแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ เลยนะปีใหม่มากนะครับ สองพันยี่สิบ แล้วก็เป็นตัว E plus ด้วยแล้วเนี่ยสังเกตดูง่ายๆไฟหน้ามีตัว Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะก็คือตัวท็อป เรียกว่ารองจากตัว G แหละพูดง่ายๆตัว G นี่ท็อปสุดแต่ตัวนี้ E plus ก็รองท็อปละนะครับ Option เต็มพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าหน้าตาหล่อเนี่ยเราเห็นเลยสภาพสวยนะรถคันนี้เนี่ยเรียกว่าเจ้าของเดียวนะดูแลดีนะครับเนี่ย accessory ก็มีแต่งมานะสวยเลยสวยทั้งคันเลยนะครับ เนี่ยให้ดูเลยนะครับเนี่ย E plus ดูดีเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนี่ยดูภายนอกสวยๆเงี้ยไอ้ข้างในสวยเหมือนภายนอกเปล่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องโครงสร้างก่อนนะครับอ้าวนี่คันนี้ สวยแน่นอนการันตีนะครับนี่ดูนะครับ ฝาหน้านะน็อตเดิมหมดนะครับโครงสร้างเนี่ยผมจิกไปเนี่ยรอยขึ้นเลยนะอันนี้ก็แสดงว่า sealer เดิมนะดูดีเลยนะดูดีมากนะครับรถโครงสร้างนี่ฝาเดิมแน่นอนอันนี้ไม่ได้ทำมานะครับโครงสร้างล่ะ โครงสร้างสวยนะนะโครงสร้างดูนะครับ ด้านในซอกนะอันนี้เดิมหมดผนังเดิมจริงนะครับ คานเดิมอันนี้คานไม่มีขยับเลยนะครับอันนี้สวยนะครับ โครงสร้างเดิมสวยนะและเพลทเนี่ยเพลทยี่สิบแท้นะเดือนมีนาคมนะครับก็ถือว่าเป็นตัวรถที่เรียกว่าปีค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะครับด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ด้านหลังนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเลยนะเปิด ชุบนี่ สวยนะดูโดยรวมเนี่ยนะฮะ จุดสปอตนะยังคมชัดอยู่เลยนะอันนี้ด้านนี้มีทำมานิดหน่อยอันนี้เราเห็นอยู่นะมีทำมานิดหน่อยนะแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับอันนี้มีทำสีมาหน่อยหนึ่งนะครับ โครงสร้างก็เรียกว่าโอเค นะไม่ได้แย่เลยนะครับใช้ได้โครงสร้างใช้ได้นะครับเนี่ยเราดูจากด้านในเนี่ย ซอกเซิร์กเนี่ยเดิมหมดนะสวยแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยน่าจะไปทำสีมานะตรงเนี้ยดูจิกนะสีมันไม่ค่อยเท่ากันแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ด้านบนมีนิดหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวดูด้านล่างกันก่อนดีกว่าว่าด้านล่างเดิมไหม นี่ โอ้โหใสกิ้งเลย แสดงว่ามีทำทำสีด้านบนตรงนี้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะแต่ด้านล่างเนี่ยเดิมหมดนะโครงสร้างเดิมหมดเลยสวยกริบเลยนะครับ เออข้างล่างสวยจริงเลยนะดูช่วงล่างดิ โอ้ช่วงล่างกริบเลยนะครับอันนี้รถน่าจะใช้ในเมืองจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูหน่อยเลขไมล์ตัวนี้เป็นไงและภายในสวยแค่ไหนนะครับอ้าวนี่ภายในนะ E plus จะมาพร้อมกับเบาะผ้าลายนี้เลยอันนี้เบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะครับอันเนี้ยผมให้ดู คือไม่ได้หุ้มหนัง เราจะเห็นเลยว่าเบาะสภาพดีมากเนี่ยฟองน้ำแน่นตึบเลยตรงนี้มียับบ้างนะนิดหน่อยแต่ไม่เยอะ คือตามการใช้งานเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลขไมล์เท่าไหร่ใช้งานนะ แต่สภาพโดยรวมต้องบอกว่าคันนี้ก็สวยนะสวยมากใช้ได้เลยล่ะอ้าวเลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโล ก็เยอะนะ <laughs> ถามว่าเยอะไหมโอเคนะรถปี สองพันยี่สิบ เดือนมาร์ชนี่ก็คือสามปีเต็ม คือสูงกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อยนะค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ สามหมื่น โลต่อปีแต่ตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่น เศษๆตีไปประมาณเกือบเกือบ สี่หมื่น นะ สามหมื่น เศษๆเกือบเกือบ สี่หมื่น แต่ว่ารถกระบะเนี่ยนะครับจะบอกก่อนเลยว่า วิ่งอยู่ประมาณ สามสี่ หมื่นโลเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าปกตินะผมว่าปกตินะอาจจะใช้งานวิ่งนอกเมืองบ้างนะเพราะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่า ถ้าประวัติดีเข้าศูนย์ตลอดนะครับแล้วก็ดูแลรักษาดีอันนั้นนะคือจุด key point เลยแล้วรถตัวนี้อย่างที่เราเห็นนะโครงสร้างเนี่ยเดิมหมดมีด้านขวาเนี่ยจิกมานิดเดียวนะตรงด้านหัวบนอาจจะไปทำสีตัวถังอ่ะ ไปโดนขูดขีดอะไรแล้วไปทำมาแล้วสีมันทำมาไม่ค่อยดีแค่นั้นนิดเดียวแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเดิมๆหมดนะครับรถสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะด้วย option ของตัว E plus เนี่ยตัวนี้เราจะได้จอใหม่จอใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้จะดูให้นะมีกล้องให้ E plus ต้องมีกล้องให้แต่ E ธรรมดาจะไม่มีกล้องให้นะตัวจอนี่จะเหมือนกับตัว G นะตัวท็อปนะครับแต่ตัว Air เนี่ยจะเป็นตัวเหมือนกับตัว E นะเป็น Air แบบ manual อยู่แต่ Air manual เนี่ยใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ ตัวนี้ที่ดีที่สุดก็คือออโต้ได้เกียร์ออโต้นะคนหาเยอะก็คือเกียร์กระบะสี่ประตูออโต้ตัวนี้ออโต้นะครับ ถ้าผมบอกเลยใช้เกียร์ออโต้เนี่ยตัวนี้ถ้าใช้งานในเมืองลูกค้าใช้เน้นใช้งานในเมืองอะสบายเลยนะครับเพราะตัวนี้ทั้งเกียร์ฉลาดนะหก speed นะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะคันนี้เครื่อง สองพันสี่ แค่นั้นเองนะครับ โดยรวมอุปกรณ์ภายในถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องประวัติเขานิดหน่อยว่าประวัติเป็นไงกันบ้างเอาละ ประวัตินะครับนี่ นี่อย่างที่ผมบอกรถผลิต สองพันยี่สิบ นะเดือนมีนาจดเดือนเมษาเลยยี่สิบเหมือนกันนั้นรถไม่ได้ลากจดไม่ได้อะไรเลยนะรถออกมาถึงจดเลยเรียบร้อยนะครับแล้วรถเนี่ยเป็นทะเบียนกรุงเทพเดิมก็คือรถใช้งานในกรุงเทพนะครับเนี่ยทะเบียนเดิมกรุงเทพมหานครเลยนะครับก็ตัวนี้เราโอนมาเข้าบริษัทของเราเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าอย่างที่ผมบอกนะซื้อรถที่ Exclusive ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะเราเนี่ยโอนเข้าเราได้เรียบร้อยแปลว่าคุณลูกค้าเนี่ย รับประกันการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าโอนเช่าชื่อคุณลูกค้าได้แน่นอนนะครับไม่มีโอนลอยนะนี้การันตีนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องภาษีเดี๋ยวเรามาดูกันนะภาษีนี่ภาษีเนี่ยต่อถึงหกเจ็ดปีหน้าไปเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นคุณลูกค้ายาวๆนะใช้ได้อีกปีหนึ่งเต็มๆถึงเมษาปีหน้าเลยอันนี้ประหยัดค่าภาษีนะหลายตังค์เลยนะอันนี้ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน นะนั้นประหยัดไปได้เลยอันนี้ค่อนข้างครบถ้วนละพร้อมใช้งาน อุปกรณ์ด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนิดหน่อยว่าสี่ประตูคันนี้น่าใช้หรือเปล่านะสภาพสวยไหม คนหาสี่ประตูใช้งานนะครับก็จะเน้นเรื่อง ที่นั่งด้านหลังนะอันนี้ก็นั่งได้ดีเลยเนี่ยสี่ประตูเลโวเนี่ยเป็นรถที่นั่งดีที่สุดในบรรดา รถสี่ประตู ที่อยู่ในคลาสปิกอัพทั้งหมดเลยนะผมบอกที่นั่งเนี่ยเขากว้างขวางสบายนะฮะแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างครบ ตัวนี้นี่เห็นไหมที่เท้าแขนเขาก็มีมาให้ นะก็โดยรวมเนี่ยเหมือนผมว่าเหมือน พี พี วี เลยแหละนะโดยรวมเหมือน พี พี วี เลยก็คันนี้น่าใช้นะแนะนำเลยใครหาสี่ประตูออโต้อยู่สีขาวเท่ๆแบบนี้ได้ตัว E plus ด้วยเดี๋ยวเรามาดูราคากันว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ราคาคันนี้นะครับออกห้างเนี่ย แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้รถผ่านไปแล้วสามปีนี่ราคาเหลือเท่านี้ครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหายไปแล้ว สองแสน เต็มๆนะครับกับ รถสภาพสวยกริบๆแบบนี้เลยนะคุณลูกค้าหาสี่ประตูออโต้ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับสภาพสวยกริบเนี่ยเนี่ยเครื่องยนต์นิ่งกริบเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างเมื่อกี้เราดูแล้วนะสวยกริบเหมือนกันนะครับ สภาพโดยรวมเนี่ยผมให้เนี่ย A นะรถเกรด A เลยนะครับแล้วคันนี้เนี่ยผ่านการตรวจสอบคุณภาพของ Google Inspection เรียบร้อยห้าดาวเหมือนกันนะครับรถสวยจริงนะใครหารถอยู่รีบใช้สี่ประตูออโต้มาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับก็รถสวยๆนะกระบะสี่ประตูยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะที่ Exclusive Motor เรามีให้เลือกเยอะมากนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขายติดต่อฝ่ายขายด้านล่างพร้อม คิว อาร์ Code เรียบร้อยนะครับก็ฝากติดตามรถสวยๆนะครับที่จะเข้าที่ Exclusive Motor ของเราทุกๆวันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะขอบคุณและสวัสดีครับ